สวัสดีครับมาพบกับ เจ็ดสิบ แรงของ เอฟ เอ็ม World นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ แล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับ แรงเร็วประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวรถเบาๆเลยครับ พี่น้อง สอง ตัน ห้า นะครับ หรือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ารวมเวทก็ สอง ตัน ห้า นั่นเองนะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ตัวรถ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดสิบ แรงม้าครับพี่น้อง โอ้เหลือเชื่อ เพลาหน้าเป็นเพลาแบบตั้งตรงนะครับผมตั้งตรงแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเป็นระบบปิด สามารถลงน้ำลงนาได้เลยนะครับหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำขนาดใหญ่ มีกระบอกไฮดรอลิกในการบังคับเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่คือเทอร์โบนะครับ ที่ใช้ในการให้ เจ็ดสิบ แรงม้าของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับล้อหน้าก็ใหญ่ๆโตๆครับ ยี่สิบสี่ ครับผมล้อหน้าขอบ ยี่สิบสี่ ขยับล้อได้นะครับ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีท่อไอเสียขนาดใหญ่นะครับ ที่ช่วยทำให้เราเอ่อทำงานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ มีปั๊มไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่ช่วยในการระบายความร้อนนะครับผม ตัวนี้นี่ระบบเบรกเนี่ยระบบดิสเบรกตัวนี้เป็นแบบเปียกนะครับผมนั่นแหละครับกล่องตัวนั้นแหละครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ต้องถอดล้อนะครับ มีกล่องเบรกตรงนี้เลยนะครับ สามารถดูแลรักษาได้อย่างง่ายได้มากเลยนะครับ ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับผม แอล อี ดี นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับผมล้อหลังครับพี่น้องล้อหลังก็เป็นขอบโอ้โหสวยงามครับล้อใหญ่โตด้วยคือ สามสิบ นั่นเองนะครับโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาเหล็กนิรภัยตัวนี้พิเศษนะครับ มีกระบอกช่วยนะครับไฮดรอลิก สอง ตัวให้เลยนะครับ ในราคาตัวรถอย่างเดียวนี่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่น้อง สุดยอดแล้วก็มีตัวต่อสำหรับ กระบอกไฮดรอลิกข้างนอกได้อีกนะครับ อีกทั้งหมดเนี่ยสองชุดนะครับ หรือ สี่ ช่องนะครับผมนี่ครับสวยงามเลยครับผม ผมตาไก่ก็ใหญ่โตครับ ครับนี่สวยๆแล้วครับเวทก็แถมนะครับโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาเหล็กนิรภัยครับ สวยงามครับตรงนี้ครับผม มาดูรอบๆนะครับ ครับผมปั๊มน้ำเป็นปั๊มน้ำขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในงาน ไร่งานสวนงานนาเนี่ยตัวนี้นี่โดดเด่นนะครับผมสามารถที่จะ ลุยทุกสภาพนะครับกองก็เป็นกองตัวบนเป็นกองสลัดฝุ่นนะครับ กองตัวล่างก็เป็นกองอสองชั้นนะครับ ผมช่วยในการทำงานนะครับ นี่คือปีใหม่ๆเลยนะครับ เห็นเพจเลยไหมครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด นะครับ พฤศจิกาปีที่แล้วนี่แหละครับ พี่น้องน้ำหนักตัวรถก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่เฉพาะตัวรถนะครับ คือกำลังของกิโลวัตต์อยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ เทียบเป็นแรงม้าก็คือ เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เจ็ดสิบ แรงม้าที่รอบต่ำมาก สองพัน รอบนิดๆเท่านั้นเองนะครับ พี่น้อง มาดูในเรื่องของเอ่อการทำงานนี่ก็คือ แอล เอช เอ็ม ก็คือมีเกียร์ เต่ากระต่ายคนนะครับก็คือตัวนี้มีสามเกียร์หลักนะครับผมมีสี่เกียร์นะครับสี่ สาม สิบสองนะครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับพี่น้องสวยงามเลยครับตัวนี้สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังอันนี้คือ control ในการควบคุม ผาหลังนะครับแล้วก็สองตัวนี้สามารถควบคุมไฮดรอลิกได้อีกสองชุดนะครับผม ในเรื่องของ พี ที โอ ก็มีสองตัวเลือกครับห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยหกสิบนะครับสามารถใช้กับเครื่องอัดฟางได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะสปริงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับพวงมาลัยสามารถที่จะ ปรับขึ้นปรับลงได้ด้วยนะครับผม เบาะสวยงามโครงหลังคาเหล็กเป็นหลังคาเหล็กนิรภัยครับผมตรงนี้ ครับไฟส่องสว่างด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ด้านล่างก็จะเป็น control ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ ครับผม สวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ต่อกับเครื่องอัดฟางขนาดใหญ่ได้อย่างสบายจุใจครับสนใจติดต่อเข้ามากับ ชาบ้านดอนขอบคุณครับ